ไปเลยไปเลย มายืนหลังผมเป็นสิริมงคลเลย ท่านครับ
อนุญาตนะครับ เรียนพี่น้องประชาชน ผ่านพี่น้องสื่อมวลชน ว่าเมื่อเช้านี้ได้มีการเรียกประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคประชาธิปัตย์ เพื่อที่จะมา ประเมินสถานการณ์ และการกำหนดบทบาท จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ หลังจากที่ พี่น้องประชาชนจำนวนมาก ได้มาแสดงออกในการชุมนุม ในการเรียกร้อง จนกระทั่ง เข้าสู่สถานการณ์ที่ทุกฝ่ายก็ตระหนักดีอยู่ ว่าเข้าขั้นที่เป็นวิกฤต ที่มีความจำเป็นที่จะต้องหาทางออกให้กับประเทศ พรรคประชาธิปัตย์ได้ย้ำมาตลอดนะครับ นอกสภาผู้แทนราษฎร ในการต่อสู้ เพื่อความถูกต้อง ความเป็นธรรม และรักษานิติรัฐนิติธรรม ตลอดจนการปกป้อง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญ การทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรนั้น เราได้ทำอย่างเต็มความสามารถ พยายามที่จะใช้สิทธิ์ ในฐานะเสียงข้างน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ เวลาที่รัฐบาลมีการผลักดัน กฎหมาย หรือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ โกง และคนที่ ก่อคดีที่มีความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ในลักษณะที่มีการฉ้อฉล ในการใช้อำนาจ ที่สุด การยับยั้งกฎหมายก็ดี หรือการนำไปสู่กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย ให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้นเป็นไปโดยไม่ชอบ ก็สามารถที่จะระงับยับยั้งความเสียหายได้ส่วนหนึ่ง แต่ในขณะที่เราได้ดำเนินการเช่นนั้นแล้ว เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว กลับปรากฏว่า นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร และรัฐบาล ตลอดจนพรรคเพื่อไทย ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบ หรือสำนึกใดๆต่อความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น ในทางตรงกันข้าม นอกจากจะไม่แสดงสำนึกหรือความรับผิดชอบแล้ว กลับประกาศท้าทาย ไม่ยอมรับอำนาจศาล และยังคงมีความพยายามอย่างต่อเนื่อง ที่จะใช้กลไกของสภา ในการกระทำผิดเพิ่มเติม หรือในการที่จะแสดงออกถึงความไม่ยอมรับในบทบาทหน้าที่ของศาลและองค์กรตรวจสอบต่างๆ ดังจะเห็นได้จากการที่พรรคเพื่อไทย นอกจากจะแถลงไม่ยอมรับอำนาจศาลแล้ว นายกรัฐมนตรีก็ไม่ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญที่ได้นำขึ้นทูลเกล้า และยังรัฐสภาอีกจำนวนหนึ่งกลับไปแจ้งความต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ดำเนินการกับตุลาการเสียงข้างมาก แทนที่จะใช้กระบวนการของการถอดถอนถ้าเห็นว่ามีการกระทำซึ่งฝ่าฝืนต่อกฎหมายอย่างนี้เป็นต้น บทบาทของพรรคในระบบของสภา สามร้อยสิบสี่ ท่าน ในกรณีที่มีการกระทำผิดกฎหมายหรือผิดรัฐธรรมนูญ ในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ โดยได้เข้าชื่อกันเพื่อให้ประธานวุฒิสภานั้นกระทำความผิดโดยเอาระบบรัฐสภามาแอบอ้าง และเรียกร้องว่าถึงเวลาแล้วที่นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลจะแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมกับความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น ครับ ขอบคุณครับ
อะไรที่
แล้วเรามาตั้งต้นกันในการที่จะเดินหน้าให้ประเทศไปสู่การปฏิรูปครับ ขอบคุณครับ